คุณเคยโดน ghosted ผีหลอกหรือเปล่า ghosted ไม่ได้แปลว่าผีหลอกนะคะ มันเป็นศัพท์ทางโซเชียลในตอนนี้นะคะ คือ ghosted แปลว่าถูกเทแบบหายวับไปกับตา ในขณะที่เรากำลังคุยกับใครออนไลน์อยู่บางทีอาจจะเป็นพวกเดทออนไลน์หรือว่าใครก็ตามที่เรากำลังคุยกันอยู่ แต่ปรากฏว่าพอเราส่งไลน์ไปหาเขา แล้วเขาหายไปเลยค่ะ เวลาที่เกิดอาการ ghosted เนี้ยมนุษย์ส่วนใหญ่ที่ถูกเทถูกทิ้งเนี่ยนะคะ จะเกิดภาวะสงสัยตัวเองค่ะว่าเอ๊ะฉันมีคุณค่าไหม เกิดอะไรขึ้น ฉันผิดอะไร ผิดตรงไหน เราต้องแยกมาดูเป็น2ประเด็นนะคะ ประเด็นแรกคือ เราต้องเข้าใจคนที่เขา ghost คนอื่นก่อน คนที่เทคนอื่นเนี่ย แล้วไม่สื่อสารเนี่ยนะคะ เป็นเพราะว่าลึกๆอ่ะเขากลัวค่ะ เขากลัวที่จะสื่อสาร เขากลัวที่จะต้องมาเจอกับปัญหา คนเหล่านี้เป็นพวกหนีปัญหาเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ ไม่ชอบเผชิญกับปัญหา แล้วมนุษย์ส่วนใหญ่เป็นแบบนี้เสียด้วยนะคะ แล้วพอเขาเป็นแบบนี้ปุ๊บ เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงดี งั้นหายไปเลยดีที่สุด จะได้ไม่ต้องมาคุยกันถ้าคุณเป็นคนเคยเทชาวบ้านนะคะ ครูเงาะขอแนะนำนะคะ วิธีที่ดีที่สุด สื่อสารเถอะค่ะ สื่อสารยังไงไม่ให้เขาเจ็บ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะ เจ็บอยู่แล้วค่ะ แต่เจ็บมากหรือเจ็บน้อย ถ้าคุณเทเขาเขาเจ็บมากนะคะ เพราะเขาจะเกิดการสงสัยในคุณค่าตัวเองว่าฉันผิดอะไร แล้วก็หาคำตอบไม่ได้ ถ้าวันนี้คุณอยากสื่อสารกับเขา บอกเลยว่าพอเราคุยแล้วเรารู้สึกว่าเรากับเธอมีจุดที่ไม่ใช่ ไม่ได้แปลว่าเธอเป็นคนไม่ดีนะแต่มันมีบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันไม่คลิก ขอบคุณที่ได้คุยกันนะ ขอให้เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน จบ เขาจะเข้าใจไม่เข้าใจเรื่องของเขา อย่างน้อยเราได้บอกข้อดีของเขาให้เขาได้เห็นคุณค่าของตัวเอง ไม่ทำให้สร้างเวรสร้างกรรมให้คนอื่นนะพูดง่ายๆนะ แต่ถ้าเกิดวันนี้คุณเป็นผู้ถูก ghosted นะคะ คือถูกทิ้งถูกเท ข้อแรกค่ะ คุณจะต้องสื่อสารกับตัวเองก่อนว่า ข้อดีของฉันคืออะไร กลับมาเห็นคุณค่าของตัวเองก่อนนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ตั้งหลักได้ เพราะเวลาที่ถูกทิ้งถูกเท คนส่วนใหญ่เกิดความสงสัยในตัวเอง แต่ก็อย่าไปเป็นแบบเอ้ย กูดีอยู่แล้ว มึงคงเป็นคนไม่ดี อันนี้มันก็จะทำให้เราไม่เห็นจุดที่เราจะต้องพัฒนา เราอาจจะไม่รู้ว่าพัฒนายังไงกับคนคนนี้ แต่เราอาจจะลองหาคนอื่นช่วย feedback กับเราก็ได้ว่า เฮ้ย เนี่ยลองช่วยดูดิในบทสนทนาฉันมันมีอะไรที่มันแบบกึ๋ยบุ๋ยหรือเปล่าวะ ถ้ามันมีเพื่อนช่วย feedback หน่อย หาหลายๆคนนะคะ อย่าเอาคนเดียว หาคนที่มีเหตุมีผลหน่อย แล้วเราจะได้รู้ว่าเราจะต้องปรับตัวยังไง แต่ถ้าเพื่อนบอกก็ไม่นะปกติอ่ะแสดงว่าปัญหาอยู่ที่เขา สิ่งที่เราก็ต้องสื่อสารกับตัวเองคือโชคดีจังเลย คนแบบนี้เราจะเอามาเป็นแฟนเหรอ คนที่ไม่กล้าเผชิญปัญหา คนที่ไม่มีความสามารถในการสื่อสาร คบไปยังไงก็เลิกค่ะ คนแบบนี้ ฉะนั้นดีแล้วค่ะที่เราได้อยู่กับตัวเอง อย่าไปดูถูกตัวเองนะคะ สื่อสารกับตัวเองให้เป็น และถ้าคุณจะต้องโกสใคร สื่อสารกับคนอื่นให้เป็นนะคะ จะได้ไม่ทำให้คนอื่นเขามีปมในหัวใจนะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครอยากฝึกเรื่องของการสื่อสารนะคะ เพราะว่ามันเป็นหัวใจของการใช้ชีวิตเลยนะคะ คนทุกวันนี้สุขทุกข์กันก็เพราะว่าสื่อสารกันไม่เป็นเนี่ยแหละค่ะ มาเจอกันได้ในคลาส Master Your Communication นะคะ ในคลาสนี้ครูจะสอนให้เราสื่อสารกับตัวเองให้เคลียร์ค่ะ เพื่อที่เราจะสื่อสารกับคนอื่นอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นสื่อสารในวันที่เรามีปัญหา ในวันที่เราเป็นคนกลาง ในวันที่เราอยากโน้มน้าวใจคน ในคลาสนี้จะให้ทุกเทคนิคเกี่ยวกับการสื่อสารค่ะ มาเจอกันได้ใน Master Your Communication ค่ะ